สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคำทำนายของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นแม่หมอจะขอแนะนำไพ่ Guide Spirit Animal จิตวิญญาณแห่งสัตว์ ที่จะเป็นพลังงานบวกให้กับคุณ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ คุณได้จิตวิญญาณแห่งกบนะคะ จิตวิญญาณแห่งกบกำลังจะบอกกับคุณว่าคุณควรมีชีวิตแบบก้าวกระโดดได้สักที คุณควรเคลียร์ไอ้ความวุ่นวายนะคะ หรือความยึดติดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพวัตถุสถานที่การเงินภาพพจน์ต่างๆ ถ้ามันไม่ไหว ความรักก็ดี ถ้ามันไม่ไหว คุณควรเคลียร์ได้แล้ว และเริ่มต้นชีวิตนะคะ ถึงจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่มันจะมีความสุขมากกว่ากว่าสิ่งที่คุณยึดติด ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณในเดือนกุมภาพันธ์คุณได้ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย อาจจะมีข่าวดีอะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถึงจะมังกรเนี่ยเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเคลียร์ตัวเองให้ได้แล้วกัน เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ความยึดติด เคลียร์อะไรต่างๆ ปัญหาต่างๆที่สะสมไว้ บางทีนะไอ้ภาพพจน์ที่เรารักษาไว้เนี่ย มันก็ถ้ามันเหนื่อยนักก็ พักลงนะ เคลียร์มันไป อย่าไปยึดติดกับมัน คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ได้ง่ายๆ ต้องบอกอย่างนี้นะ สองปีกว่า สองสาม ปีกว่า เอางี้ดีกว่า ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเดือดร้อนหนัก โดยเฉพาะคนที่ ให้ความช่วยเหลือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่คุณเมตตา ส่วนมากมังกรน่ะโดนหลอก เพราะว่าตัวตนคุณก็คือดาวเสาร์ไปตกอยู่ภพวินาศนะคะ ไปอยู่ประมาณปีสองปีครึ่งอะนะคะ สองปีครึ่งเจอแต่ปัญหามังกรจังหวะดวงดวงดาวเดินไม่ดีธุรกิจล้มละลายนะคะ บางคนเนี่ยมีคดีความติดแบ็คลิสต์หมดตัวโดนโกงเงินไม่คืน และส่วนมากคนที่เล่นคุณเนี่ยก็คือคนรู้จักทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่คุณรักๆเนี่ยมังกรมักจะเป็นเช่นนั้นแต่มักไม่เข็ดนะคะไม่เข็ดมังกรเนี่ยโดยเฉพาะญาติพี่น้องเนี่ยถ้ามีนะก็ให้ได้เรื่อยๆสงสารแต่แรงไปอย่างนั้นอะด้วยความเป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์แบบมังกรคือจะประหยัดอดออมเพื่อตัวตัวเองเนี่ยประหยัด แต่ถ้าเกิด คนไหนคุณรักคนไหนคุณเมตตาลูกน้องญาติพี่น้องลูกคุณสามีคุณคนรักคุณคุณช่วยได้คุณช่วยหมดหน้าตักอะแล้วเดือดร้อนไหมอะปีสองปีที่ผ่านมา หรือจังหวะดวงใครเดินดีหน่อยนะดาวเดินดีหน่อยอาจจะต้องเจอบทพิสูจน์อะไรแรงๆพอผ่านพ้นมาก็ได้รับผลตอบรับที่ดีแต่จังหวะที่แม่หมอเนี่ยเจอลูกค้าส่วนมากมาก่อนปีสองปีเนี่ยแย่นะ โดนกันเยอะนะคะ ทีนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์การที่แม่หมอบอกว่าอยากให้คุณเนี่ยเคลียร์กับชีวิตเคลียร์กับความยึดติดของคุณเพราะคุณจะต้องมีชีวิตก้าวกระโดดมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆเพราะว่าดาวหลายๆดวงนะคะก่อนหน้านี้ในตัวตนคุณเนี่ยมีดาวเสาร์กับดาวพฤหัสกุมกันอยู่แต่ในเดือนนี้ดาวพุธก็ดีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ก็ดีเดี๋ยวเขาจะมากุมอยู่ในลักษณ์คุณนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในตัวคุณมันต้องเริ่มต้นขึ้นเคลียร์ความเคลียร์ความรู้สึกตัวเองนะคะเคลียร์ความใจดีของตัวเองไม่ว่าคุณจะติดหนี้สินไม่ว่าคุณจะโหมีเงินติดตัวไหมงานมีไหมเฮ้ยปรับทัศนคติคุณนะคะเราอย่าไปคิดวนๆๆเราอาจจะต้องเปลี่ยนโปรเปลี่ยนโปรแกรมความคิดอะไรสมัย เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะไอ้เรื่องหนี้สินไอ้เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในเดือนนี้สำหรับเจ้าของกิจการการงานร้านค้านะคะหรือพวกนายหน้าต่างๆพวกดีลงานแบบมีค่าส่วนต่างต่างๆเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีงานเก่าๆกลับมามีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อกลับมาช่วงนี้นะคะถ้าเกิดใครยังเงียบหายไปลองโทรตามนะคะเซฮัลโหลไปงานเป็นยังไงตามไปนะคะอย่าให้พลาดมันอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเพราะดาวมันมาลุมคุณอย่างเงี้ยคุณจะต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าท้อถอยต่อโชคชะตาอย่าไปเก็บตัวเงียบๆอารมณ์แบบเซ็งๆไม่อยากเจอใครไม่เอานะคะโทรไปตามงานอ่าเจ้าของกิจการงานโทรไปหาลูกค้า นะคะคนทำที่ดินค้าที่ดินมีใครในหน้าสวนต่างทำค้าขายอะไรโทรไปตามนะคะออนลงออนไลน์เล่นหมดลงเล่นหมดเดี๋ยวความเจริญมันมาเองสำหรับคนที่ทำงานประจำช่วงนี้แม่หมอบอกได้เลยคนทำงานประจำ มังกรเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยมักจะมีความคิดเป็นอิสระ ต่อตัวเองแต่เป็นคนที่เคารพกฎเกณฑ์กฎระเบียบคุณชอบทำงานอะไรที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กฎระเบียบแต่ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกกับชีวิตคุณเพราะว่าคุณถือว่าคุณไม่เคยทำอะไรผิดพลาดคุณถือว่าคุณเป็นคนที่ ทำอะไรด้วยความรอบคอบเพราะฉะนั้นไม่ชอบให้ใครมามาจ้องมองคุณมา เอาเอ่อเหมือนมาจ้องหาความผิดกับคุณแต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะความอึดอัดความไม่สบายใจมันมีมาใจเย็นๆนะคะมังกรอารมณ์ใจเย็นๆเดี๋ยวเดือนหน้ามีนาเนี่ยเดี๋ยวจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะอึดอัดยังไงให้อดทนแล้วเจ้าของกิจการการงานหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปอาจจะมีสิทธิ์โยกย้ายนะคะอยู่ดีเจ้าของกิจการละย้ายร้านค้า ย้ายที่ทำการย้ายบริษัทนะคะหรือบางคนต้องย้ายบ้าน มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมาในลักษณะปุบปับหน่อยแต่รับรองว่าชีวิตคุณจะต้องดีขึ้น สำหรับคนว่างงานนะคะสำหรับคนว่างงานเนี่ยไพ่งานเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ช่วงนี้อาจจะต้องให้คุณขยันสมัครงานซะหน่อยนะข่าวดีความเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันต้องมาปลายเดือนอย่าไปยึดติดกับมันนะคะหาไม่ได้เราก็หาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละดีกว่ามันนั่งเงียบๆหงอยๆอยู่คนเดียวคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะชาวลัคนาราศีมังกรไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้คุณจะแบบหมดตัวไม่ว่าคุณจะไม่มีคนรักไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาไหนคุณอย่าโทษตัวเองไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียนไม่เป็นไรต่อให้ความใจดีของคุณเนี่ยมันกลับมาทำร้ายคุณวันหนึ่งผลดีมันจะต้องตอบแทนคุณให้คุณคิดซะอย่างนี้นะคะแล้วก็สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร อยากให้คุณเนี่ยลองกลับไปดูนะคะหลังคาบ้านโต๊ะพระ นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูซิรั่วไหมอ่าหลังคาบ้านรั่วไหมไฟไฟเอ่อไฟเสียไหมลองไปเช็คอ่าไปลองไปเช็คไปทำความสะอาดดูไปซ่อมซะให้เรียบร้อยถ้ามีกำลังทรัพย์ก็พยายามซ่อมให้เรียบร้อยนะคะตรงไหนรั่วตรงไหนเสียรับรองว่ามันเป็นการแก้เคล็ดมันเป็นความเชื่อแล้วแต่บุคคลจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้อันนี้อ่าตามตำราที่ครูบาอาจารย์เขาสอนแม่หมอมานะคะแม่หมอก็ว่าตามครูเนี่ยแหละ โอเคส่วนในคลิปนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของความรักแม่หมอจะขออนุญาตนะคะนำความรักเนี่ยไปทำเป็นคลิปพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักแต่เอาเข้าจริงๆมังกรนะคะยังมีคนที่รักคุณอยู่แต่อาจจะเป็นคนภายในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือมังกรเนี่ยบางทีด้วยความเป็นดาวเสาร์นะคะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกโรแมนติกสักเท่าไหร่คุณอาจจะไม่ค่อยได้ไขว่คว้าแต่อาจจะรู้สึกแบบบางคนนะคะอาจจะรู้สึกคิดถึงใครบางคนอยู่แต่ช่างมันเถอะนะขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ร่ำรวยมันน่าจะดีกว่าส่วนในเรื่องของการเงินเงินในเดือนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะมีการเงินมีเงินส่วนต่างส่วนแบ่งเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมังกรก็คือมังกรเป็นคนประหยัดอยู่แล้วแต่มันก็ มันมีความต่อเนื่องจากปีหลายปีที่แล้วมันมีหนี้สินมันมีการโดนโกงโดนหลอกนะคะเงินคุณก็หมดไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าณเวลาเนี้ยมันจะขยับขยายอะไรได้ไหมช่วงนี้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆทำค่อยๆตั้งสติลักษณะที่ดาวมันเดินแบบนี้คือการปฏิวัติปฏิรูปตัวเองเริ่มต้นใหม่ปล่อยมันไปนะคะไม่ต้องเป็นห่วงใครและห่วงตัวคุณนี่แหละเริ่มต้นซะการเงินมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นตัวคุณเองเป็นคนใช้เงินแบบรัดเข็มขัดนะคะประหยัดแล้วประหยัดอีกเพราะฉะนั้นต่อให้มีไม่มีคุณก็อยู่ได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปของเอ่อความรักแล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีมังกรขอให้คุณ happy happy มีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ